มันถึงเวลาแล้วสินะ ที่ฉันจะมาเปิดเผยพลังที่แท้จริงของฉัน ฉันรู้ว่าพวกแกน่ะคิดไม่ถึงหรอก ไอ ดี ของฉันในตอนนี้ พลังหนึ่งร้อยแปดล้าน ไอ ดี ที่เพิ่งเล่นได้สองเดือนนิดๆ พลังหนึ่งร้อยแปดล้านเป็นที่เรียบร้อย แล้ววันนี้ ข้าจะมารีวิวให้พวกแกดู เพราะฉันคนนี้คือ มาเชลดีบิ๊ก ซี <laughs> ซี วันนี้ผมก็จะมารีวิว ไอ ดี ของผมเองนะครับ ตอนนี้พลังอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป ให้ดูแต่ละตัวก่อน อย่างนี้ ตอนนี้กระบองเหล็กของผมพลังอยู่ที่ ยี่สิบแปด ล้านนะครับ ตัวเดียว passive สามนะ อาวุธเฉพาะ สี่ ดาว ตายเฉพาะ ห้า ดาวนะครับ ของที่ใส่ก็ โอ้โห เซตพลังไฟแน่นๆนะครับ หก ดาว สอง ชิ้นนะ สาม ดาวม่วง แล้วก็ ห้า ดาว สอง ชิ้น สาม ดาวม่วงทั้งสองชิ้นเลย แล้วการ์ด buff เนี่ยค่อนข้างสุดเลย ใส่เป็นโบนัสต่อสู้หนึ่งแถวนะ แล้วก็โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ ห้า อย่างเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้อัพดาวม่วงนะครับ เดี๋ยวรอสุ่ม rate up ในรอบนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาอัพทีเดียว แล้วก็ อัตราคีสองแถว โจมตี โจมตีเปอร์เซ็นต์ห้าแถวเหมือนเดิม นี่ห้าแถวเหมือนเดิม โอ้โห โคตรสุด กระบองเหล็กตัวนี้มันโคตรสุดนะครับ คือแบบใส่สุดที่กระบองเหล็กตัวเดียวเลย passive สาม ส่วนกาโร่ก็ passive สองนะครับ อาวุธเฉพาะสามดาว ของก็ประมาณนี้ ยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับ ถุงมือจักรกลเนี่ย เซตจักรกลเนี่ยยังไม่ค่อยครบ ก็มีกิงก้องก็เลยอัพกระบองเหล็กเป็นหลักนะครับ พีกอตก็ pass สอง อาวุธเฉพาะสามดาว อุปกรณ์ก็กระโหลกกิงก้องใส่อัพไปงั้นนะครับ ไอ้ทีมมันโหดๆขึ้นหน่อยเนาะ โซนิกก็ pass สองนะครับ อาวุธเฉพาะสามดาว อุปกรณ์ก็อัพเป็นสี่ดาวนะครับ ตอนนี้ยังเป็นเซตพลังไฟมีแค่สองชิ้น การ์ด buff ก็โบนัส speed สามแถว แล้วก็เอฟเฟกต์ความเร็วหลอมบวกความเร็วเนาะ โอเค ไปไวเลยนะครับ แล้วก็เป็น critical ก็กิงกองนะครับ ไม่ต้องสนใจ โอเค เราก็ใส่เป็นกิโลอีกตัวหนึ่ง กิโล pass สามนะครับ อาวุธเฉพาะสามดาว แล้วก็อุปกรณ์ก็ใส่โง่ๆเลย โอเค ต่อไปเป็นโกเคสึ pass หนึ่งนะครับ เรา ตอนกิจกรรมกาโร่เนี่ย แล้วมันเติมถึงเนี่ย แล้วมันได้มาตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้ support ก็กลับมาก็แค่อัพดาวเพิ่มเฉยๆเนาะ ผมน่าจะเลือกยุงเนาะ เสียดายเหมือนกัน ก็อาวุธเฉพาะสามดาวเหมือนกันเนาะ แล้วก็ของก็ใส่เป็น รวมๆไป รวมยำรวมมิตร โอเค อาวุธเฉพาะ เอ้ย การ์ด buff ก็เป็นโบนัส speed สองแถวนะ แล้วก็ตาคิ อันนี้ผมก็แลกผิดไปนะ เป็นเอฟเฟกต์สามารถหาความเร็วได้เนาะ ค่อนข้างเสียดายเลย โอเค ก็ประมาณนี้ ไป เดี๋ยวเราไปรีวิวให้ดูกันเลยแบบรวดเร็วทันใจวัยรุ่น วัยรุ่นใจร้อนผมรู้ ไป นี่ทีมผมก็ใช้เป็นทีมนี้อยู่นะครับ ตอนแรกเป็นกระบองเหล็กกับเกียโรเนาะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนทีม โป้งใส่ไปร้อยแปดล้านนะครับ สุดยอด โอเคมา เดี๋ยวในเซิร์ฟของฝั่งนี้เนี่ย น่าจะสู้กับใครวะตึงสุด หกเก้าเจ็ด เออ นี่ น่าจะหกเก้าเจ็ดคนนี้มั้ง หรือว่าคนนี้วะ ไม่รู้อะมา หาตีน เอาเจอคนแรกจัดไป เวียนโทบิ เจอกูหน่อยวะ ซัดแม่งเลย คนดูมา ลายมันออก ไอ้เหี้ยเอ้ย มาเว้ย โดนกูว่ะ กูปาดก่อนเลย สิบสี่ล้าน โดนกู อมล่ำย่ำกระหม่อม ยี่สิบสี่ล้านหรือเปล่าวะ หรือสองล้านสี่ไม่รู้ มองไม่ทัน กาโลกูต่อยก่อนเลย โป้ง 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 หลับไปน้อง ร้อยห้าสิบแปดล้าน ไอ้เหี้ย ล่วงไปสี่ ไหวหรือเปล่าวะ น้องชาย กระบองเหล็กฟาดไปเจ็ดสิบสี่ล้าน ยังไง มึงยังไง เฮ้ย กูอีกนี่ว่า ไป เกียโล สามแสน ไอ้เหี้ย จุกดิ โดนไป โดนลูกชิ้นตาเดียว แปดแสน damage นะ โกเกสึ พี่ก๊อตกูอมล่ำย่ำกระหม่อม โป้ง เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย นี่ไง passive เอ้ย ไม่ใช่ มันคือพลังของเกียโรนะครับ ทำให้ลูกไฟเขาเหลือหนึ่งลูกนะ เขาไม่มี Sonic ยู อาร์ หรือเปล่าวะ มันก็เลยนี่เนี่ย เนี่ย คือเขาไม่ได้ออก skill เลยนะครับ เริ่ม turn มาคือจะโดนลดลูกไฟห้าลูก จนถึง turn ห้า โอ้โห my god แม่งโคตรโหด เกียโร part สาม ยังไง ต่อยแม่งรัวๆ โป้ง สี่สิบหกล้าน กูข้ามเลยไม่ไหวแล้ว โอเค โอเค ก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอ้โหเว้ย มันจบไวไปหรือเปล่าวะ คนดูอาจจะยังไม่หนำใจหรือเปล่า เออ เดี๋ยวเราไปหาอีกตัวให้ เอ้ย อีกคนให้เราสู้กันเลยแล้วกัน นี่ คนนี้ไง สามสิบเอ็ดล้าน มีโซนิก ยู อาร์ นะ กาโร่สี่ดาว สี่ดาวม่วงด้วย เกโรด้วย เกโรน่า part สองหรือเปล่า โอเค มา เขามีลูกไฟแปดลูก เขาอ๋อ เขาใช้ได้ตัวหนึ่งอ๋อ เกโรเขา part อะไรวะ ทำไมลูกไฟผมเหมือนไม่ลดเลยวะ เออ อมล่ำย่ำกระหม่อมไปทีนึง กาโร่ผมต่อย ต่อย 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 เฮ้ย เกียโรพันหนึ่งแน่เลย โอ้โห พันหนึ่งร้อยแปดล้าน ไอ้เหี้ย เหลือจะเชื่อ อุ้ย กระบองเหล็กฟาดไปพันล้าน โอ้โห บองเหล็กฟาดสามตัวพันล้าน ไอ้เหี้ย มีใครเคยทำได้ไหม ทำได้แหละ ไอ้เหี้ย เฮ้ย แต่แม่งคอเกียโรพันหนึ่งแน่เลยวะ กูว่าแม่ง ดูดิ คนดู ไอ้เหี้ยแม่ง กิโลพันหนึ่งอ่ะ คือแบบมันจะบางมากๆนะครับ เอ้ย หรือมันไม่มีคอวะเนี่ย ทำไมเลื่อนมันเลื่อนเป็นงี้วะ มันใส่ไม่ครบคอเปล่าวะเนี่ย เออเว้ย โคตรนิ่มเลยว่ะ ตัวน้องนิ่มจังวะน้อง ฟาดไปอีกทีหนึ่งสองแสน มาอมลำยำกระหม่อมทีนึง โป้ง หนึ่ง damage ไม่เข้าเดี๋ยวติดระเบิดสามสิบเอ็ดล้านมาดิ ก็คือแม่งก็รอตะกาโร่ตายหายอีกอะโอ้โคตรนานละเจ็ด turn กูไม่ไหวแล้วเว้ย กดข้ามเลย แล้วก็ผมไม่รู้นะครับว่า meta เจนอสเนี่ย คือผมไม่รู้ว่ามันถ้ามันจบช้าแบบเนี้ย ผมอาจจะเลิกเล่นนะครับ ก็คือ น่าจะเล่นเจนอสเนี่ยมาผมน่าจะยังไม่เลิก ก็คือน่าจะเล่นเจนอสไปก่อนนะครับ ก็เล่นไปสักพักหนึ่ง แล้วก็อาจจะเลิกเล่นนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าจะไปเล่นเกมคุโรโกะนะ เป็นเกมบาสนะครับ ใคร เอางี้ดีกว่า ใครอยากเล่นอ่ะ คุณช่วยเม้นหน่อยได้ไหม คือเม้นบอกกันหน่อย เดี๋ยวผมจะสร้างกิลด์ที่ เอ้ย ทุย สร้างกิลด์ในเกมคุโรโกะด้วยนะครับ ก็คือเดี๋ยวเกมมันอ่ะ ผมเคยเล่นในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ตั้งแต่เปิดแรกๆเลยก็คือผมเคยไปเล่น แล้วก็ผมค่อนข้างชอบนะครับ ในตัวละคร เดี๋ยวผมจะสุ่มเล่นเอามินินะ เดี๋ยวผมทำคลิปลงด้วย ถ้าเกิดผมยังเล่นอยู่นะครับ ตอนนั้นก็คือมันเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ ตอนนี้วันที่ สิบเอ็ด มีนานะ คาดว่าจะเปิดนะครับ สำหรับ App Store ที่มันเห็นให้เห็นนะ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกัน ใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับน้องชาย